เบิ่งทีมงานในเรือเนี่ย เขาเจ้ามัดเชือกนี่ มันจะเป็นต้องใช้สองบันไดเลยนะเนี่ย ว่าทำก็ไม่ก็มีเด้อท่านผู้ชม โอ้โห <laughs> บางเรื่องนี่พนักงานในเรือเขาเลี้ยวเบิ่งเขยภูไทตกใจนิดไปนิดหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ย ฝรั่งต่างชาติ นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวกันเยอะทุกวันเด้อท่านผู้ชม อยู่ไอคอนสยาม จะตอนนี้นะกำลังยอดฮิตเลย เพราะว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารการยืนเซาเมื่อยเด้อท่านผู้ชม เขาเจ้ายืนเล่น ยืนเซาเมื่อย ยืนคุยกับ อ๋อ คนขับรถ เรือดินเนอร์เต็มแม่น้ำเจ้าพระยาเลยท่านผู้ชมนี่ โอ้โห ยามค่ำคืนมีแต่เรือดินเนอร์เต็มเลยนี่ อยู่ไอคอนสยามนี่มีแต่เรือดินเนอร์วิ่งผ่านเต็มเลยท่านผู้ชม โอ้โห ดู ดู เรือไหลรางกันแซวๆ เลย โอ้โห มาอีกแล้ว มาอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โห มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนี่ ดู ดูท่านผู้ชมนี่ แถบเหลืองแถบฟ้า มีหมดเลยท่านผู้ชมนี่ โอ้โห เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้เด้อท่านผู้ชม เจ้าพระยาปรีเชษฐ์เบอร์ 6 มาแล้ว มาแล้วนี่ โอ้โห เรือดินเนอร์เต็มแม่น้ำเจ้าพระยาเลยท่านผู้ชม เขยภูไทว่าแม่น้ำเจ้าพระยาจะแคบไปหรือเปล่าเนี่ย สวยงามมากเลยท่านผู้ชม ลมจะแรงมากเลยเนี่ย ฝรั่งต่างชาติเนาะ บางคนก็สนุก บางคนก็ยืน เสียงเพลงเบาๆ โยกเบาๆ ฝรั่งต่างชาติผิวขาว นี่คือบรรยากาศค่ำคืนอยู่ในเรือดินเนอร์ เรือท่องเที่ยวเด้อท่านผู้ชม ท่องเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยาคือเส้นเลือดใหญ่ของคนไทย สามารถทำเงินเข้าประเทศได้เยอะแยะมากมายเลย เริ่มต้นจากเครื่องบิน เริ่มต้นจากค่ารถ ค่าเรือ อาหารการกิน
Thank you so much, Mrs. President and Mr. President. Thank you so much for being supportive. Maraming salamat, kabayan!
เบิ่งทีมงานในเรือเนี่ย เขาเจ้ามัดเชือกเนี่ย มันจะเป็นเชือกเส้นบักใหญ่มากเลยเนี่ย ต้องมัดให้แน่น มัดให้ตึงนะเนี่ย แล้วก็เบิ่งเขาเข็นบันไดเข้าเรือ ต้องใช้สองบันไดเลยนะเนี่ย เพราะว่าพนักงานเยอะมากเลย คนสีผิวดำก็มีเด้อท่านผู้ชม โอ้โห <laughs> บางหนึ่งนี่ พนักงานในเรือเขาเหลียวเบิ่งเขยภูไทตกใจไปนิดหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ย ฝรั่งต่างชาติ ฝรั่งต่างชาติจะเยอะมากเลยเนาะ นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวกันเยอะทุกวันเด้อท่านผู้ชม อยู่ไอคอนสยาม ตอนนี้นะกำลังยอดฮิตเลย เพราะว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารการกินนี่จะทันสมัยมาก จะหรูหราสะอาด สถานที่ก็สะอาดงามตาเนาะ ຝຣັ່ງເຂົາเจ้ามา เขาเจ้าขึ้นมาแต่เรือ เขาเจ้าก็ยืนเล่นก่อนเนาะ ยืนเซาเมื่อยพักผ่อนก่อน ทุกคนมาเที่ยวก็ต้องแต่งตัวแบบสวยๆ งามๆ ทุกคน หล่อทุกคนเด้อท่านผู้ชม โอ้ย ฝรั่งต่างชาติ คนสีผิวดำก็มี ฝรั่งต่างชาติจะเยอะมากเลยเนี่ย นี่คือบรรยากาศค่ำคืน นักท่องเที่ยวขึ้นมาแต่เรือ ภาษาลาวว่าลงมาแต่เรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชม นี่เขาเจ้ามายืนรอหมู่รอพวกเนาะ เรือทีมงาน เพื่อจะไปขึ้นรถ นั่งรถเด้อท่านผู้ชม คนสีผิวดำเขาเจ้าถ่ายรูป อันนี้เขาเจ้าจะเดินไปขึ้นรถเนาะ ฝรั่งต่างชาติเนี่ย เขาเจ้าส่วนใหญ่ฝรั่งต่างชาติเนี่ย เขาเจ้าจะไปเองเป็น มีรถส่วนตัวบางคนก็เนาะท่านผู้ชม อันนี้พวกญี่ปุ่นเด้อท่านผู้ชม ญี่ปุ่น ยูโตะ มันจะเป็นเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือ ก็คือไทยก็บ่จักเนาะ แต่หน้าตาเหมือนกันเลยกับคนญี่ปุ่นเกาหลีนี่ หน้าตาเหมือนกันเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้ฝรั่งยืนเซาเมื่อยเด้อท่านผู้ชม เขาเจ้ายืนเล่น ยืนเซาเมื่อย ยืนคุยกับ อ๋อ คนขับรถอยู่นี่เนาะ คนขับรถอยู่นี่ เขาเจ้าจะพาไปขึ้นรถ ເຂີຍຜູ້ໄທຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົดติดตาม คอมเมนต์ทักทายได้ คลิปนี้จะขอลาจบส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชม ขอบคุณครับ